เหลือเกินค่ะคุณพี่
เอ้า ก็ไปลอยกระทงไง
เออ เปลวฟ้าว่าเปลี่ยนจากลอยกระทงมา
วันเพ็ญเดือนสิบสองพระจันทร์เต็มดวงมาหือมาแหกอะไรกันนะ นะเขาจะมาลอยกระทงกันมีอะไรอะเปลวแต่ละแม่พี่ว่าแต่ละแม่เหนื่อยมาพักพักผ่อนดีกว่า
ทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ก็
เออก็เราจะได้มานอนกอดกันแล้วก็
แต่ละแม่ใจเย็นๆก่อนนะ
อยากนอนกอดคุณพี่นะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาเราพี่ยังไม่
เฮ้ย
นะคะคุณพี่
ง่วงตอนนี้
ได้ค่ะ ขอตรงนี้นะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราไม่รู้ว่าใช่บ้าน
ชื่นใจนะคะ
ได้ได้ได้
ขุนวังหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
กูว่า
เอาตังค์มาเอาตังค์ก่อน
กูว่าเราอะ
เอาขอบคุณครับ
พักเหนื่อยก่อน นี่กูเหนื่อยเลยนักหนาเนี่ย
ขอบคุณครับ
เพลงอะไรอ่ะ
รักเขาอยู่ เขาไม่รู้ ว่า เรารัก อยากจะควักเอาหัว
เอ๊ะ หัวอะไร
หัวใจ
อ๋ออย่าไปร้องเลย
ทำไมล่ะคะ
นักร้องคนนี้พี่ไม่ค่อยชอบ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันชอบหึงผัวมัน
นาน
มันชอบหึงผัว
ก็เขารักของเขา
รู้แล้วแต่ไม่ค่อยชอบชอบตามผัวไง
โอ้โหท่าทาง
เขาก็เป็นห่วงไง
ผัวจะเป็นคนดีนะถึงได้หึง
เออถ้าอยู่ด้วยกันก็ไม่ต้องตามแล้ว
เออ
นี่เราไปที่อื่นไง เขาก็ต้องตามเป็นธรรมดาเขาห่วงเขาห่วง
มึงพูดถึงใครเนี่ย กูพูดถึงผัวไอ้พี่น้องๆคนนั้น
ใคร อ๋อน้องคนนั้นใช่ไหม
เออแล้วมองกูทำไมเนี่ย
นี่แล้วมึงอยู่ข้างนอกมึงรู้ได้ไงข้างในเขาคุยอะไรกันฮะ
น้อง โอ้ยคุยกันดังกันสักขนาดนี้ผมไม่เข้าไปดูสักก็ดีแล้ว
มึงรู้จักกับเขาเนี่ย
โทรไป รู้จัก
ใคร
ต้องเห็นไง
กูพูดถึงในเรื่อง แล้วเดินมาถึงไหนมึงรู้ไหมเนี่ย
มา
เดินมาถึงไหนแล้ว
ไม่รู้อ่ะดิแต่ว่าถึงนี่แล้วเราลองโทรไปถามเขาก่อนว่าบ้านของวังมันตราอยู่หรือเปล่า
มึงโทรเข้าไปโรงเรียนมึงมีเบอร์มีโทรศัพท์มาเหรอ
มี
ไหนอะ
มึงไงเป็นตู้โทรศัพท์ให้กูโทร นัดเปิดพัดลมหน่อยว่าร้อนว่ะ
ได้เหรอ
ไอ้ห่าร้อนยังฝนจะตกโทรศัพท์ไง
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรอันนี้ทำอะไร
อะไรนะ
ทำอะไร
ปูคัน ข้างล่างมันมีเหรียญ
อ๋อ
นะคะ
เอาเหรียญไม่หยอดตู้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงโทรไปดาวอังคารปะเนี่ย
อืม
โทรแค่นี้เฮ้ยไม่ติดว่ะ
ทำไมอ่ะ
เหรียญมันล่วงมานี่ คือเหรียญเนี่ยรุ่นนี้
โอ๊ย
อุ้ย
ตายแล้ว
ใครไปตั้งเสียงเราสายแบบนี้เนี่ย
คุณพี่ตัดนะคะ
เออ เปลวพี่รับแล้วนะ
คุณพี่เดี๋ยวเปลวรับเองค่ะคุณพี่
ฮะ อ่าเปลวไปรับเขาเลยเอาเอาเอาเออขอบคุณนะ
พี่คะ เผื่อเป็นผู้หญิงโทรมาแล้วคะคุณพี่คะ
เฮ้ย ไม่ได้ดีกว่าพี่คุยกันดีกว่าพี่
ไม่ค่ะเดี๋ยวเปลวฟ้ารับเองคุณพี่มานี่ดูสิโทรมาไม่รู้เวลาเวลาเลยเนี่ย
เปลว จะดีเหรอ
เฮ้ย
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
โทรมาทำไมคะ
ผมอยู่วัดท่าการร้องนะเนี่ย
ไม่รู้จักเวลาเวลาเลยเนี่ยเวลาเนี่ยผัวเมียก็สูสีดูดีกันเนี่ยฮะมันได้เวลาแล้ววันเพ็ญเดือนสิบสองผัวเมียก็จะอยู่ด้วยกัน
บ้านพี่เข้าทางไหน ไม่ตรงผมอยู่ตรง น้ำท่วมอ่ะพี่
เปลว
โห
วัด
สัตว์เอ้ย
เฮ้ย เปลว ไปด่าเขาได้ยังไงอะ
ได้ความว่าไงบ้างคุยเขา
เขาบอกกูไอ้สัตว์เอ้ย เขาด่ากูเนี่ย
เปลว
เขาจะมาด่าเขาไม่รู้จักมึงมึงยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาใหม่ที่วะ
คุยกับเขาให้รู้เรื่อง
พี่
ไม่ได้นะมีธุระต่อ
เสียบรรยากาศ
ไม่น่าให้รับเลย
นี่มึงกดให้ทำไมเนี่ย
มันเสียบรรยากาศ มันเสียบรรยากาศค่ะคุณพี่ก็จะได้นอนกอดกับคุณพี่ไงคะ
เดี๋ยว เอา พี่รับเอง
เดี๋ยวเปลี่ยวฟ้ารับเองค่ะ
โอ้ ยนักร้องไม่มาสักทีเนี่ย
มาเลือกเพลงอะไรวะ
อ๋อ พี่รับเองเปลวเปลว
เดี๋ยวเปลวเองค่ะคุณพี่
อีโทนนานเหลือเกิน
โอ้โหพี่ว่ารับเถอะไม่ต้องให้มันร้องแล้ว
ขอค่ะคุณพี่
เออมันยาวยาว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โทรอยู่นั่นแหละโทรอยู่เลิกไปโทรแล้วหรือจะโทรอะไรกันหนาฮะ
มีเก็บปลายทางหนึ่งชิ้นพี่
เปลว
จะโทรมาขายกระทงหรือไงฮะไม่มีกระทงแล้วหรือผัวเมียก็สูสีดูดีกันอีกพี่
ฮัลโหล เก็บปลายทางพี่
เปลว
เชี่ยเอ้ย
อุ้ย เปลวสองรอบแล้วนะ
พี่
เป็นไรอ่ะ
เขาบอกกูเชื่อเอ้ย
ไม่ได้
เขาด่ามึงเยอะเหรอ
เขาด่ากูเนี่ย
เขาเรียกมึงอาเซียหรือเปล่า
โอ้โหเชื่อแน่แหละ
ไอ้กูคุยเอง
จะได้นอนกอดคุณพี่
ไม่มั่นใจ
มันไม่ได้นะมัน
ยกหูก่อน
เปลวอยากนอน
ยืมตังค์หน่อยไม่ได้พกตังค์มา
เปลว เดี๋ยวเพื่อเจ้าภาพโทรมาหางานนะ
โอ้โหขอบคุณ ไม่ดื้อไม่ค้างคืน
โอ้ยหาเอ้ยแม่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปไอคอนอีกแล้วลืมของไว้
ลืมอะไร
กูถึงว่า
กระเป๋าตังค์
มึงจับแบบไม่รู้สึกเลย
มึงลืมพอเอานู่น
เวไปลืมไว้ที่ไอคอนด้วยเวนะกูไปโทรตรงไหนวะนะ
อืม
ไม่ได้นะจะไปด่าใครเขาแบบนี้ไม่ได้
ไม่ติด
อะ
ไม่ติด
ทำไมอ่ะ
เหรียญมันถุยออกมาเนี่ย
อืม คืนเหรียญ
อืม
ไหนดิ กูหยอดไปเป็นเหรียญแล้วไม่ออกมาเป็นก้อนนี้ล่ะ
โอ้ไปเข้าเครื่องบดข้างในวะ
เอาใหม่
คุณพี่ก็กอดเมียสิคะ เดี๋ยวคุณพี่กอด
เออพี่รู้แล้ว
จะได้นอนอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้
เฮ้ยแต่พี่พี่ เฮ้ยพี่รับเอง
โอ้ยโทรขัดจังหวะอีกแล้วเนี่ยคุณพี่
มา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  ไม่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 ไปไปด่าเขาหลายรอบแล้วพี่รับเอง
ยังไม่มีคนรับเลย
อืม อืมอืม
ชอบไอ้คนนั้นคนนี้มันรักลูกรักเมียดีชอบ
อืม
ถุยใส่โทรศัพท์
สวัสดีครับ
ว่าไงมึงเนี่ยนั่นไงกูมึงกระดาษด่ายกพวกตีหลังพี่ลงอีกกูด่ามึงเจอกูเลยมือคนละบอกฉันหน้าตายีนี่ตายไอ้สัตว์เอ้ย
เออ เอ อ คือผม
เอ้ย
อะไร
พูดไม่ทันกูสักคำ
เปลวเขาด่ากลับมาเนี่ย
ต้องด่าให้ยับ
ตายจริง
เห็นไหมเนี่ย
แสดงว่าต้องเป็นเด็กแถวนี้แน่ๆเลยค่ะ
นี่พี่ได้เสียงจากข้างนอกนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปลวฟ้าจะออกไปจัดการเลยค่ะ
ไม่ดีมั้งพี่ออกไปเอง
ไม่เป็นไรค่ะท่านพี่ท่านพี่เรามีอยู่นี่นะคะเดี๋ยวเปลวออกไปจัดการเองค่ะ
จะดีเหรอเปลว
ดูสิเด็กสมัยนี้สวยไม่มีพ่อแม่สั่งสอนไม่รู้จักเวล่ำเวลาเลยดูสิสงสัยจะเป็นพวกเด็กที่พวกเก็บกระทงแน่ๆเลยมานี่
เอ๊ะใครกันแน่วะ
สวัสดีครับ
ท่านค่ะ
อะไรนะ รูปร่างกูตลกมากเลยเนี่ย
เขาเป็นคนอารมณ์ดีหรือเปล่า
ดูตั้งแต่ เท้าจดหัว หัวจดเท้า
ไม่บอกผิดแล้ว
ไม่บอกก็รู้ขี้ข้าชัดๆ
อ้าว อยู่ก็มาด่าแต่อันนี้ผมก็มองมึงนะนะครับ มองแล้วก็เท้าจดหัวหัวจดเท้าไม่บอกก็รู้เมียงูชัดๆ
ไอ้เมียงู จะคิดจะคิดไม่คิดจะคิดไม่ อึดอัดแทน
กูจะกรี๊ดได้ยังไงถ้าแผลเตะ จะมากเกินไปแล้วนะ แกจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ถ้าแกรู้ว่าฉันเป็นใครแกจะต้องหนาวทันทีเลยแกรู้ไหม
ให้หนาวแต่ตอนนี้ร้อนชิบหายเลย มาเลย หนาวสักทีเถอะ
ฉันจะแนะนำตัว
นี่มันมึงร้อนหรือม้าส่งเนี่ย
มึงนี่พอเล่นสองที่แล้วมึงฟิตมากเลยนะ
ฉันเอง ให้นามว่าตระแม่เปลวฟ้า เป็นเมียประธานจ้ะ
โอ้ยเขาไม่ใช่เมียงูหรอก เขาเป็นใครล่ะเขาเขาเป็นเมียขอทาน
เฮ้ย
ไม่ออกไม่ออกคิดไม่ออกไหม
ไอ้บาส มึงไปตีตูดยังไงเขาเป็นนางเอกเนี่ยแล้วเขาเป็นหัวหน้าคณะ
ทำไม ตีไม่ได้ไงล่ะ
มันน่าเกลียดให้เกียรติเขาหน่อยเขาเป็นนางเอกเป็นพี่คณะด้วยเนี่ย
และ และให้ทำยัง
เออ
ฮะ
ไงล่ะ
แล้วมึงไปตีตูดงี้อย่าไม่ได้เอาเก็บเลยมั้ยเนี่ย
เออ
อ่า
นี่มีดมีแทงแม่งเลยเอา
แม่
อ่า
ไม่ต้อง
ไม่ใช่คนนี้
คนไหนล่ะ
คนอื่น
อ๋อ
อ้าว
คนคนที่ทำให้เราเดือดร้อนน่ะเหรอ
เออเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมึงไม่ต้องแทงเดี๋ยวกูไปแทง